อืม เลิก สุ่มผลให้หน่อยครับ สุ่มผลให้หน่อย สุ่มผลให้หน่อยหน่อยหน่อย สุ่มผลให้หน่อย สุ่มผลให้หน่อยครับ สุ่มผลให้หน่อยครับสุ่มผลให้หน่อยครับ พี่ไปไหนพี่สุ่มผลให้หน่อยครับพี่ สุ่มผลให้หน่อย สุ่มผลให้หน่อยครับพี่สุ่มผลให้หน่อย สุ่มผลให้หน่อยครับ เย่เย่เย่สุ่มผลให้หน่อย อืม งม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  ผลสปิน เย่เราไปฟาร์มกันเลยดีกว่า กลับก่อนเราเลยละกันเนอะ เย่ เฮ้ยมีคนฟาร์มอยู่ด้วยมาฟาร์มด้วยดีกว่า น้องคิดตรงนี้ เย่เราฟาร์มกันเลย ผมรู้วิธีการล่ามันพวกนี้เพราะว่าผมเห็นคนเล่นแบบนี้มาเยอะแล้ว อืม ว้าวเอฟเฟกต์มันสวยมากเลยอะ ต้องการเพิ่มนี้แหละ โอ้ย โอ้ยแหลกมากเลยโอ้ยโอ้ยอย่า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  อืม อืมเร็วเราอัพแล้วก็อัพสายฝนเลย อืม อื เราไม่ได้เราไม่ได้เติมนะคะเพราะเราไก่ เราไม่ได้เติมเพราะว่าเราไก่ เติมไม่ได้เราไก่ เรายังเป็นนูบอยู่เลยเรายังเป็นนูบอยู่เลยยัง เราอาอาสายผลไปเรื่อยๆเลย มีคนมาฟาร์มด้วย ว้าวเขามีผลไฟฟ้าเลยเหรอเนี่ย แล้วเราฟาร์มกันต่อเลยละกัน เขากำลังซื้อผล ทำไรอ่ะ พี่แอฟทำอะไรอยู่กับพี่ ก็ฟาร์มต่อยาวๆเลยแล้วกัน เย้เราฟาร์มจนมา ถึงเทพที่เก้าแล้ว เย้ เราฟาร์มต่อ อืม อืม อ่า อย่า ขาดแค่นิดเดียว อืม เอ้ยเอ้ยเอ้ย เดินล้อมเราเดินล้อม อย่า อย่า คือเขาคือผู้ของเราก็กระจายแล้วนะเนี่ย เย่ไปมาแล้วแล้วเคสใหม่พร้อมแล้วเย่ เฮ้ยผลอะไรนี่ อีเนี่ยผลอะไรอ่ะขายสามหมื่น เลยน่าสนยังเลยอ่ะ ตอนนั้นขายสามหมื่นเหลือเวลาอีกแค่นิดเดียวเราไปหาตังค์กันเลยแล้วกัน ตรงนี้อีกหนึ่ง เย่ แล้วขับเรือไปแล้วขับเรือไปตีจากตรงนี้ดีกว่า เอาเรือฟรี อย่า ไปเลย เนี่ยเราขับเรืออีกนานเลยนะเราเห็นคนต่อสู้กันเราไปเราเห็นคนต่อสู้กันเราก็อยากสู้ด้วย แต่เรายังไม่เวลยี่สิบขอผลเขาดีกว่า นี่ครับสุ่มผลให้หน่อย ให้หน่อย เชื่อมพันให้หน่อย เอ้ยเขายังไม่ส่งผลให้เราเลย เรามากดปุ่มตรงนั้นกันเลยเอาอ๋อทำไมเราเดินไม่ได้โอเค เราจำภารกิจได้อยู่จะกดปุ่มนะ ปุ่มอยู่ตรงต้นไม้โอเค อย่าเอ้ยเราจะกล่องเก็บเลยละกัน เราจะอันตรงต่อไป อีกงับส่งผลให้หน่อยงับ โอ้ย โอ้ย แล้ว เราไปเกิดปุ่มตรงต่อไปต่อดีละกัน ตรงนี้เสีย โอเค แล้วก็ตรงนั้น ทำไมมันยังไม่มีรูอย่าบอกนะยังขาดอีกปุ่มนึงอ่ะ อืม ยังขาดอีกปุ่มหนึ่งใช่ไหม เอ้ยลืมไปตรงนั้นนี่นะ โอเค เยตาเราแปดหมื่นแล้วอืมแปดพัน เราไปต่อเดี๋ยวกันเลยก็ อย่า อี โอเค โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ